สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้า everyday look กันนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการบำรุงผิวไปจนถึงการแต่งหน้าเลย ซึ่งลุคในวันนี้เนี่ยเป็นลุคที่แพรแต่งค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็แต่งง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลย อย่างแรกเลยเดี๋ยวแพรขอเก็บผมให้เรียบร้อยก่อนละกันนะ เพราะว่าดูดิผมแบบยุ่งมากเลยอะโอเค ตอนนี้แพรเก็บผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่ขั้นตอนแรกแพรจะใช้เป็น Facial Toner ตัวนี้เลยนะคะของ Gravich เนาะตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนใครที่อยากจะใช้กับสำลีก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าแพรจะลงบนมือแล้วก็ลูบแบบนี้เลยนะคะนี่ ต่อมาแพรจะลงด้วย Gravich Serum ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสิวเหมือนกันนั่นเองนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ เขาจะเป็นเซรั่มใสๆแบบนี้ ไม่มีสี แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ช่วงนี้แบบเครียดนะคะ สิวก็เลยขึ้นไม่หยุด แล้วก็รอยดำก็มาไม่หยุดเช่นกันค่ะ เซรั่มคือจีมากเลยนะคะเพื่อนๆลงผิวแล้วแบบซึมไปเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะแพรตั้งใจจะทำคลิปที่เป็นเกี่ยวกับแนะนำตัวอะไรเงี้ยใหม่กับทุกคนเลย เพราะว่าค่อนข้างมีหลายคนที่เข้าใจแพรผิดนะ แพรเป็นสาวประเภท2นะคะ อันนี้ขอยิงตรงประเด็นไปเลยละกัน เพราะว่าหลายๆคนเข้าใจว่าแพรเป็นผู้หญิง ตอนนี้แพรลงเป็นเซรั่มของตัวนี้นะคะ Plantnery ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ทำมาเพื่อคนเป็นสิวนะคะ จะสังเกตว่าช่วงนี้แพรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิวแทบทั้งหมดเลยนะคะ แพรรู้สึกว่าหน้าแพรมันเป็นสิวง่ายมากๆ ช่วงนี้แล้วแบบยิ่งเกิดจากความเครียดหรือว่าสิวแมสเองอะไรอย่างเงี้ย การที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสิวโดยเฉพาะเนี่ยก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกัน ต่อไปแพรจะมาลงเป็น Kiehl's Calendula ตัวนี้เลยนะคะ ตัวเนี้ยใช้มาจะหมดแล้วนะ ดูดิ ใกล้หมดแล้วรู้สึกดีใจมากที่ใช้ใกล้หมด ตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นดีมากเลยนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยที่แพรไปลองถามมา เขาก็อาจจะแอบไม่ชอบกลิ่น เพราะว่ากลิ่นมันดูแบบโดดเกินไปอะไรประมาณเนี้ย แต่สำหรับแพรชอบกลิ่นนะ เพราะว่ากลิ่นเขารู้สึกแบบ สบายๆดีนะคะ มันดูแบบผ่อนคลาย หลังจากที่แพรลงสกินแคร์ทั่วหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แพรจะมาลงเป็นกันแดดตัวนี้เลย Nivea Luminous 630 Spot Clear เป็นอีกตัวที่แพร review ไปแล้ว แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยเขากำลังมีประเด็นเลยนะว่าทากันแดดเนี่ยสรุปแล้วมันจะต้องเป็น 2 ข้อนิ้วหรือว่า 2 นิ้ว ส่วนตัวแพรเองเนี่ยเข้าใจมาตลอดเลยว่าการทาครีมกันแดดอะ2ข้อนิ้วอะคือแบบนี้เว้ย แต่เอาจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่า 2 ข้อนิ้วอะมันคือ 2 นิ้วแบบเต็มแบบนี้แล้วก็แบบทาไปแบบเนี้ย คือแพรเคยทำแบบนี้แล้วอะแพรรู้สึกว่ามันหนักผิวเกินไปแล้วมันก็เปลืองครีมกันแดดมาก แพรเป็นคนที่ชอบทาลิปซองกับตรงบริเวณที่เป็นรอยดำมากๆเลยก็จะใช้ ไปแบบนี้ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยแบบนี้ จะมาลงกันเป็นรองพื้นเลยซึ่งวันนี้แพรจะใช้เป็นรองพื้น2ตัวนี้นะคะเป็น L'Oreal Infallible แล้วก็เป็นศรีจันทร์ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 02 ผิว 2 สีแพรรู้สึกว่า2ตัวนี้เขาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าส่วนตัวนี้แพรรู้สึกว่าตัวนี้เขาไม่ได้เหลวตัวนี้จะเหลวหน่อยๆแล้วก็เอามาผสมกันเนื้อก็จะออกมาแบบพอดีเป๊ะเลยข้างบนนี่คือศรีจันทร์นะคะเห็นไหมว่าเขาจะมีความเหลว พยายามใช้วิธีการ tap แบบนี้กับทุกขั้นตอนของการลง makeup ตรงบริเวณใบหน้าเลยนะคะเพื่อนๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีตัว makeup เองกับตัวสกินแคร์เองเนี่ยอาจจะไปจับกันถ้าเราไปลากอย่างเงี้ยมันจะหลุดออกมาทั้งตัวสกินแคร์แล้วก็ตัวรองพื้นเลยนะแพรอยากจะบอกกับทุกคนว่า ตอนนี้ คือ <laughs> เหมือนแพร ก็ มีความรักครั้งใหม่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการปรับตัวกันค่อนข้างเยอะเลยสมมุติว่าถ้าเกิดเราสองคนไปรอดหรือคบกันนานกว่านี้หรือว่ารู้จักกันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะดึงเขามาออกคลิป ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะผิวตอนนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแพรจะใช้เป็นตัวนี้เลยเป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me นั่นเองนะคะ ต่อไปแพรจะลงเป็นแป้งตัวนี้นะคะเป็นแป้งฝุ่นของ Revlon ซื้อมานานมากแล้วแล้วก็ไม่หมดสักทีตัวนี้มันเป็นเหมือนแป้งฝุ่น translucent นะคะวันนี้แพรจะใช้เป็นของ NYX Ombre Brush Fade Ombre เดี๋ยวเราจะมาลงกรอบหน้ากันตรงนี้นะคะเป็นของ Q Place ลงไว้ช่วงนี้แล้วก็ปัดออกมาแบบนี้เลยเราสะบัด มันออกเนี่ยหรือประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำตรงขมับกันหน่อยนึงนะคะ ให้ขมับมันดูแบบตอบๆแล้วก็พอเราลง contour ลง blush แล้วเนี่ยเราก็จะมาลงไฮไลท์กันนะคะซึ่งไฮไลท์เนี่ยแพรก็จะใช้เป็นของ Q Plus ตัวนี้เหมือนเดิมเพราะว่าเขาจะมีตัวไฮไลท์มาให้แล้วก็มี contour มาให้นะคะปัดปุ๊บดูดิ เล่นแสงเลยจ้านี่ ถ้าเกิดมีตังหรือว่า มีปัญญามีงบอะไรอย่างนี้ใดๆก็อาจจะไปทำหน้าผากใหม่เลยก็ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยดูดิหน้าผากเราแบบผู้ชายจ๋าเลยอะเราไม่ชอบหน้าผากเราเลยอะ shading นิดนิดนึงให้แบบเอ๊ะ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  เรียบร้อยเห็นไหมว่าแป๊บเดียวก็เริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงตากันเลยเนาะซึ่งตาเนี่ยแพรก็จะไม่ค่อยได้ว่นอะไรกับเขามากเพราะว่าแพรเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งตาเยอะดีกว่าก็จะใช้แค่ประมาณ2สีนะคะในการลงสีแรกก็จะเป็นสีนี้เลยอุ้ยเนี่ยหลุดไปละใช้มือไปเลยแล้วกัน ง่ายดี แล้วแพรก็จะใช้สีนี้นะคะในการทาตรงช่วงบริเวณหางตาเนี่ยรู้เลยว่าใช้บ่อยแค่ไหนก็คือ Hit the pan ไปแล้วเรียบร้อยจ้า เอาสีที่เป็นสีประมาณเนี้ยเป็นเหมือนแบบดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะเอามาทาตรงช่วงบริเวณหางตา ดัดขนตา แพรใช้เป็นของ for you two นะคะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าเป็นมัสคาร่าเขียวในตำนานนะคะ ตำนานมากจนกระทั่งหลุดลอกแบบนี้แล้วจ้ะ เพราะว่าใช้มานานมากแพรจะปัดแบบเบาๆอ่ะ ไม่ให้มันดูเยอะ แล้วแพรก็จะเขียน inliner นะ เป็นของ Brow It นะคะ ปกติแล้วแพรชอบเขียนคิ้วก่อนที่แพรจะไปลงพวก blush on contour shading ต่างๆ หรือว่าเขียนตาเองนะ แต่ว่าครั้งนี้อยู่ดีก็แบบมาเขียนคิ้วในขั้นตอนสุดท้ายอะก็งงตัวเองเหมือนกันปัดพวกเศษฝุ่นใดๆออกจากคิ้วก่อนนะ แล้วก็เขียนคิ้วได้เลยค่ะ คิ้วที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บทรงคิ้วให้มันดูเรียบร้อยอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์เนาะค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บทีละนิดได้นะคะ แพรจะลงลิป แต่ว่าจะใช้ลิปเป็น 2 ตัวนี้ในการลงนะคะ ก็จะเป็นของ Maybelline Ultimate Lip แล้วก็จะใช้เป็นของ L'Oreal ตัวนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรใช่ Signature หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เรียบร้อยค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วแพรขอไปใส่ชุดอะไรให้เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ ลุคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดคุยกันไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป mini vlog แบบกรุบกริบแล้วกันเนาะงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย